สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ชมกับบ้านสวยๆนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวมือสองสภาพดีค่ะ และกำลังปรับลดราคาพิเศษด้วยนะคะ จากเดิมขายอยู่3,500,000 บาทนะคะ ตอนนี้ปรับลดราคาค่ะ เหลือเพียง 3,390,000 บาทเท่านั้นค่ะ ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ บ้านเดี่ยวมือสองสภาพดี พื้นที่ใช้สอยกว้าง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องเก็บของ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างๆเลยนะคะ มีลานสนามหญ้าหน้าบ้านด้วยนะคะทุกท่าน เนื้อที่ 1 ไร่ค่ะ อยู่ในเขตของชุมชนนิคม 3 ตำบลโคกสะอาด จังหวัดอุดรธานีนะคะ บรรยากาศดีค่ะ พื้นที่กว้างเหมาะสำหรับการอยู่อาศัย อยู่แบบสไตล์บ้านสวนนะคะ บ้านพักต่างอากาศ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ห่างจากตัวเมืองอุดรธานี 20 กิโลเมตร ห่างจากตลาดสดหนองวัวซอ 8 กิโลเมตรนะคะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินหลังนี้นะคะ ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงของโปรโมชั่นนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริง ติดต่อสอบถามไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือต้องการรับชมพิกัดของแปลงนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ มีทั้งรายละเอียดเบอร์ติดต่อผู้ขายและพิกัดของแปลงด้วยค่ะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดคุดแดงนส4จติดทางสาธารณประโยชน์ พื้นที่ 1 ไร่ ราคา 3,390,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้เจเคโนขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ